สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวกีฬาค่ำ NBT ค่ำนี้อยู่กับตูนวรัตน์และกุ้งโสภิตนะครับ
ค่ะ
ไปติดตามเรื่องของการวิ่งนะครับกรีฑาชิงแชมป์เอเชีย 2025 ครับ วันนี้ที่เมืองกูมิประเทศเกาหลีใต้นะฮะ ชื่อเมืองน่ารักนะ
ใช่ค่ะ
ครับผมแข่งขันกัน 27-31 พฤษภาคม ไฮไลท์วันนี้เนี่ยรอบรองชนะเลิศก่อนนะฮะ วิ่ง100 เมตรชาย นักกีฬาเข้ารอบนี้มา 2 คน ก็คือภูริพลบุญสอนดีกรีเหรียญเงินเอเชียนเกม แล้วก็รองแชมป์เยาวชนโลกปี 2024 รวมถึงอีกหนึ่งคนคือชุติทัศน์พฤกษรนันท์ครับภูริพลนี่อยู่ใน heat ที่1นะฮะชุติทัศน์อยู่ใน heat ที่ 3 ก็แบ่งนักวิ่งเป็น 3 heat heat ละ 8 คนรวม 24 คนครับ คัดที่ 1 ที่ 2 แต่ละ heat แล้วก็คนที่ทำเวลาดีที่สุดอีก 2 คน รวมแล้ว 8 คน ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ heat แรกเนี่ยบิวก็สตาร์ทไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าเร่ง speed แซงคู่แข่งขึ้นนำแล้วก็เข้าเส้นชัยเป็นที่ 1 เลยครับ 10.27 วินาที คว้าตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ส่วนชุติทัศน์ทำได้ 10.79 นะฮะ ช้าไปหน่อยจบที่ 7 ของ heat ที่ 3 ก็ไม่เพียงพอต่อการผ่านเข้ารอบ ส่วนเมื่อเย็นเพิ่งแข่งจบสดๆร้อนๆเป็นไงบ้างคุณกุ้ง
ก็แข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะคะ น้องบิวนักกีฬาไทยเราเป็นตัวแทนคนเดียวเข้ามาค่ะ ปรากฏว่าดวลกันสูสีมากสุดท้ายต้องใช้ภาพตัดสินจริงๆนะคะ เหมือนจังหวะเอาหน้าอกเข้าว่าใครเข้ามากกว่าเข้าเร็วกว่า
ครับ
สุดท้ายแล้วเป็นฮิโรกิยานากิตะเป็นแชมป์เก่าจากญี่ปุ่นค่ะทำได้ดีสุด 10.194 วินาที
โอ้
ส่วนภูริพลค่ะทำได้ 10.196 วินาทีแพ้เพียงแค่ 0.002 วินาทีเท่านั้นค่ะ
อย่างที่บอกนะฮะ คือมันเสี้ยวของเสี้ยววินาทีจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
และช่วงออกตัวเนี่ย จริงๆ ช่วงออกตัวทั้งรอบรองและรอบชิงเนี่ย บิวทำได้ไม่ค่อยดีทั้งคู่นะ
ค่ะ
คือมีสะดุดเล็กน้อย แต่ว่าดีที่แก sprint แล้วเร็วมากนะฮะ speed ตอนปลายเนี่ยเร็วจี๊ดเลย กลับมาเบียดคู่แข่งจนเนี่ยครับต้องตัดสินด้วยภาพถ่าย และนี่ก็เป็นเหรียญรางวัลระดับเอเชียรายการที่ 3 แล้วของบิวภูริพลนะครับ
ค่ะก็จังหวะที่ออกตัวจาก block start นะคะปกติเนี่ยบิลเขาก็จะบอกตลอดเลยว่าเขาอะจังหวะออกตัวเนี่ยจะทำได้ไม่ค่อยดีแต่มาเร่ง
ไม่ค่อยดี
sprint ได้เร็วนั่นเอง
แต่จริงๆก็เป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขนะ
ใช่ค่ะ
จะได้ perfect กว่านี้นะฮะ